นี่นะครับ ผมแสดงฝีมือเองครับ ผัดกะเพราหมูนะครับ ใส่ปลาหมึกนะครับ หาปลาหมึกเจอไหม นี่นะครับ จะมีข้าวสวยร้อนๆนะครับ นี่มีข้าวเหนียวด้วยนะครับ อุ่นใหม่ๆเลยนะครับ กินกับแตงโมยาวนะครับหมูไม่ใช่นะครับ นี่มันเป็นแตงกวานะครับ
ยังว่า
และนี่ก็คือแก้วน้ำของเรานะครับ ปิดเลย น้ำเย็นๆ น้ำแข็งไม่ละลายแล้วก็เติมน้ำลงไป เปิดฝา ปั๊บนี่โอเคครับ ฝากด้วยนะครับ มากินข้าวกันครับ มาปั๊บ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 ว้าวกะเพราหมู จัดไปครับผม